ไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
สักไงให้ดีกว่า BeckHam แชมป์
จัดไป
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 และ how much ที่ต้องจ่าย plus ห้า บทเรียนราคาแพงก่อนแทงเข็มบน skin เพราะพี่น้องราคาไม่ได้การันตีความเท่เสมอไปและคุณจะ very very ตกใจ เพราะวงในเผยผ่านหนังสือบ้านของเบค เอ็กซ์ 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 ว่าลายสักคล้ายคนกลางปีกยาว สิบหก เซนสูง สิบเอ็ด เซนกลางหลัง BeckHam จ่ายตังค์เพียง แปดพัน บาทครับ ในปี สองพันสี่ ถ้าตีเป็นเงินวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทที่อังกฤษนะฮะ ซึ่งค่าแรงของเขาขั้นต่ำอยู่ที่ชั่วโมงละ ห้าร้อยสิบสอง บาท ซึ่งการสักก็อาจจะสร้างข่าวให้กับเบค แต่ก็โดนซัดอยู่หลายดอกว่าจากภาพลักษณ์ของเด็กดีมีวินัยใฝ่เตะบอล กลายเป็นชายก้าวร้าวก็ทำให้เขาเสียโฆษณาไปหลายตัว คู่ชีวิตอย่างวิกตอเรียก็ไม่ชอบ แต่เมื่อผู้ชายดังกว่าทำเงินมากกว่าก็ต้องทำใจยอมรับสภาพ ส่วนใครที่ไม่อยากสักแล้วเสียตังค์บวกกับเสียใจ ฟัง ห้าช็อตเด็ดก่อนสักให้ดี หนึ่ง อย่าเป็นหนูทดลองแม้รักเพื่อนแค่ไหน เพราะว่าหลายรอยสักที่หลายคนเสียใจเนี่ยมาจากความเกรงใจแล้วก็ไว้ใจเพื่อนที่อยากลองวิชา สอง story ต้องมาและต้องมี แชมป์และเบคคิดเหมือนกันฮะ เราไม่ควรสักตามใคร เราควรมีส่วนคิดลายของเราเอง อย่างคุณวิววีโก้เนี่ยเชื่อว่าถ้าคุณชอบดอกไม้ คุณจะตัดคุณจะซื้อเพื่อมอบให้ใครสักคนไม่กี่วันก็ตาย แต่ถ้าคุณรักดอกไม้ คุณจะไม่ยุ่ง ไม่ตัดปล่อยให้เธออยู่ในธรรมชาติอย่างสงบ เธอจึงสักลายดอกไม้พร้อมมงกุฎไว้บนขาแปลได้หลายความหมายฮะ ดอกไม้คือตัวแม่แห่งธรรมชาติ หรือตำแหน่งสูงต่ำของลายสักไม่สำคัญเท่าการกระทำของคน แชมป์ชอบเบอร์สามก็มีสามหน้าของ Mom Dad and One plus ลายเซ็น abstract ของน้อง ค้ำจุนด้วยต้นไม้ใหญ่ที่โรงงานของอากง ตอกย้ำความตั้งใจบวกวินัย ซึ่งทำให้อากงหรือคุณปู่ที่เริ่มอาชีพจากแบกหาม สร้างฐานสู่โรงงานใหญ่เป็นหัวใจของครอบครัวเอื้ออารี สาม อย่าสนราคาและความดังอะคนดังแล้วก็รวยเนี่ยพลาดกันมาเยอะ เวลาจะตัดสินรอยสักอย่างแฟร์เนี่ยเอามือปิดหน้าเลย ไม่ต้องรู้ว่าคนคนนั้นหล่อสวยรวยแค่ไหน แชมป์เคยเห็นลายสักของพนักงานเสิร์ฟอาหาร ลายสักของพนักงานขายเสื้อบอล สวยกว่าคนมีตังสวยกว่าคนมี เอฟ ซี หลายล้านหลายครั้ง เมื่อเราทราบลายที่ชอบอย่างจริงใจแล้วก็ไปคุยกับช่างสักว่าอ่ะคุณเหมาะกับสไตล์ไหนสิ่งที่คุณชอบเขาจะเติมเต็มอะไรให้กับคุณ แล้วก็มันมีบางอย่างเช่นถ้าเกิดคุณผิวเข้มก็อาจจะไม่เหมาะกับสีเหลืองสีทองนะฮะเพราะว่าจะดูเหมือนกับแผลมากกว่าอาร์ตและถ้าคุณผิวขาวก็อาจจะสามารถเล่นสีสนุกๆได้มากกว่าแค่สักสีดำ สี่ เพศคนสักสุดสำคัญฮะเพื่อเลี่ยงปัญหาล่วงละเมิดทางเพศถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ควรเลือกช่างสักที่เป็นผู้หญิง คุณพิชชาเนี่ยที่เป็นทั้งศิลปินเป็นคนสักแล้วก็เคยเจอมรสุมล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของสองผลงานของแชมป์แล้วก็วิวนะครับเดี๋ยวท้ายโชว์จะขึ้นคลิปแล้วก็ contact ให้ลายของแชมป์เนี่ยใช้เวลาสักสองวันราคาก็หลักหมื่นส่วนของคุณวิวเนี่ยหลักพันนี่เป็นราคาของเมื่อสามปีก่อนนะจ๊ะ ห้า สักทุกบอลโลกแชมป์เห็นด้วยกับพี่เบ๊กเลยฮะว่าการสักเนี่ยเป็นความเจ็บที่เสพติดถ้าไม่มีการวางแผนอาจเละจนเลอะขนาดระดับ BeckHam เนี่ยยังเสียโฆษณาแล้วก็ภาพลักษณ์ติดลบจากการที่มีรอยสักมากกว่าเจ็ดสิบลายในเวลาเพียงแค่ยี่สิบห้าปีก็เท่ากับว่าสักเกือบสามครั้งต่อปีนะฮะแชมป์จัดไปจึงวางแผนสี่ปีสักทีให้เห็นกันชัดๆฮะพี่เบ๊กอายุสี่สิบเก้ามีรอยสักหกสิบถึงเจ็ดสิบนะฮะแชมป์เนี่ยเริ่มครั้งแรกเนี่ยตอนอายุสามสิบแปดอ่ะถ้าเกิดใช้หลักเลขเนี้ยสี่ปีจัดทีเนี่ยอีกแปดปีตอนอายุเท่ากับเบคก็จะมีลายสักแค่สามถึงสี่นะฮะแล้วก็จะมีสิบ tattoos ตอนอายุเจ็ดสิบสี่ก็ยังน้อยกว่า BeckHam เจ็ดเท่าแล้วก็แชมป์ก็ต้องมีอายุสามร้อยสิบแปดปีถึงจะมีรอยสักเท่ากับเบคก็เหลือเวลาปีหนึ่งฮะ plan ของเราก็คือคุณวิววีโก้เนี่ย plan จะสักที่แขนขวาส่วนแชมป์ก็จะสักต้นไม้มังที่แขนขวาด้านในนะฮะเพื่อรณรงค์ให้เราทานแล้วก็ฆ่าสัตว์น้อยลงแล้วก็ให้ค่า ร่วมกันรักษาธรรมชาติมากขึ้น ดังนั้นศิลปินคนไหนที่มีไลฟ์สไตล์ flexitarian vegetarian หรือว่า veganism ที่มี vision คล้ายกับเราที่อยากจะ collab กัน อยากร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ save สัตว์ และก็ save ธรรมชาติ จัดมา